สวัสดีครับพี่เบนครับก็ได้ข่าวว่าตอนนี้กำลังจะจบปริญญาโทแล้วนะครับแหมนำใครไปไกลเลยใครยังไม่จบปริญญาตรีเลยนะฮะก็ยังไงก็ดีใจด้วยนะครับก็ประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งแล้วก็อยากให้มีความสุขกับชีวิตนะครับแล้วก็เรียนจบแล้วเนี่ยจะต่อเอกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะก็จะได้เป็นด็อกเตอร์ไปเลย นะครับก็ยังไงก็มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็มีความสุขกับชีวิตมีการทำงานที่ดีนะครับแล้วก็ขอให้ถ้าอยากเรียนต่อก็ขอให้เรียนได้สนุกสนานนะครับยินดีด้วยนะครับปริญญาโทแล้วครับผมยังไงขอบคุณมากครับ
เรากันเองอยู่แล้วโทษเรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด คนเราจะรักไม่ใช่เรื่องผิด บอกมาเธอเธอคิดยังไง คบกันมานานแล้วอยากเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจ แค่กระซิบมาเบาๆได้ไหมจะมอบใจให้เธอทันที จะมอบใจให้เธอทันที เลย